เขาบ่ย่างอู้ขางโพนพุ่น
พี่อู้
แม่น
ว้า ขอบคุณ
เหลืองก็พ่อเหลืองอู้
เหลืองกับพ่อเหลืองว้าว
เหลืองโพ เหลืองข้างขาว เร่มแจ้งแล้วเด้อครับผม
อู้จะหลายแห้งิ พูดก็พูดกับแมน
เก็บ
ครับ
เริ่มแจ้งแล้ว เสียกู
โอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอกันนิ้วมือค่ะมือนี้เข้ามาแต่เสามือเลยเนาะ
เสามือเลย
ประมาณตี 5สิแจ้งนั่นเลยค่ะ
ครับผม
ไปพี่น้องไปหลุนไปชมกันคือเก่าค่ะ
ครับผม
เนาะพิกัดเราอยู่อำเภอแม่ละหน่อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
แต่ว่าเขาก็เก็บมาเนี่ยแล้วเนาะ
จ้ะ ย่างขึ้นมาเลยๆจนหัวสันเขาจะคอยเปิดคลิป
<laughs> นี่เอาเก็บ นี่เก็บมาเนี่ยเลยพี่น้องเบิ่ง
นี่เอาไฟมานำ
นี่ครับผมอู้ยเห็ดมาสั่นเอ้ามีสกิมมาเอาตัวนี้กันมา
พอแล้ว
เอ้ยแต่ว่ามันมีคนย่างไปก่อนเฮาเด้อพี่น้อง
พี่พี่ทั้งพี่ทั้ง
หลายคนแฮงแต่ว่าเห็ดก็ยังหลายแฮงอีก
พี่พี่ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่
ป๊าด เขาบ่ย่างอู้ขางโพนพุ่น
พี่อู้
แม่น
ว้า ขอบคุณ
เหลืองก็พ่อเหลืองอู้
เหลืองกับพ่อเหลืองว้าว
เหลืองโพ เหลืองข้างขาว
พี่ขาว นี่ พี่ก็นี่
ขาว เอาเก็บเลยเก็บเลย เก็บเลย
อุ้ยมันออกถึงกันเลยนี่
เก็บเก็บเก็บมาเก็บมาเก็บ เจอกันตะเสาตะเสี่ยวไปน้อง
มันเข้ามาแต่ดึก
มาแต่ดึกตะเดือนมาก่อนไก่เนาะไก่บ้านคันสามมาก่อนเลย
เพิ่นก็มาหาหลายหลายยำ
มาให้
ลูกไซมาแต่คืนพุ่นเลยเนาะ
รัฐบาลเพิ่นบ่ฮู้ไต่เห็ดบ่แม่นเด้อ
อุ้ยละโงกขาว
เพิ่นก็ไต่คือกัน
อันนี้ ขาวใหญ่เลยนี่
เวลาการถ่ายทอดอาจสิบ่หลายเด้อพี่น้องว่าเก็บเห็ดมาหลายแล้ว
ไป นี่นี่
เก็บนะ
โอ้มันออกลบทางเนาะ
ถ้าขางนี้ฟังนี้
ออกอ้อมเลย
สามดอก
อ้อมอุ้มไหม โคตรหลายหลายมือ
โคตรหลาย มามามา มาผีก่อน
เอาคือค่ะ เครื่องเหลืองเครื่องขาว อุ้ยมันไป เบิ่งองค์หน่อยได้บ่ งามแฮงเนาะ คนหลายต้องฟ้าวนี่เด้อจ้ะพี่น้อง เก็บเอา เก็บเอาเลยเนาะ โอ้ย คนหลายแต่เห็ดก็หลายเนาะ
พูดมาอย่างนี้ สองดอก
โอ้ย จุ่มใหญ่ มีเพิ่นสันเพิ่นจุ่มใหญ่เนาะ เพิ่นสันนี่ดินเพิ่นดำ จุ่มเลยใหญ่ ทั้งข้างดินหิน ไข่ ไข่ ออกเป็นสายเลย เพิ่นเห็นแต่ขาเพิ่น
เห็น สะดุดหิน ฟ้ากำลังสางเด้อพี่น้อง ยอมรับเลยว่าเห็ดหลายอีหลีเนาะ
ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่เนาะ
ครับผมถ่ายแหน่บ่ถ่าย
เพราะว่าเปล่าค่ะ คนหลายแฮง นี่ ใส่ไฟส่องอยู่เด้อค่ะ
ตี 5 กว่าครับตอนนี้
ก็ยังบ่ทันแจ้งดีอยู่เนาะ
นี่ขนาดเพิ่นย่างไปก่อนบักหลายคนเด้อพี่น้อง แต่เห็ดก็ยังแบบ อุ้ยเนาะ ห้อยเขาเอาว่าซั่นเห็ด นี่มันสิเลี้ยงโค้งไปหากัน
โอ้ ตีโค้งเลยตัว
ตีโค้ง
ขนาดเพิ่นย่างไปก่อนบักหลายเลยเนาะ
เห็ดหลายกว่าคน
เพิ่นหักไปตรงนี้ เศร้าแล้ว เศร้าหาบหาบแล้ว
เอิ้นคนแพ้เห็ด คนแพ้เห็ด นี่ นี่ เสียงเด้อ
โอ้
โอ้ย
เก็บเอาสิฟ้าๆ เลย
สงสัย
สิทันกินข้าวสินะ ดูบักไง
ดอกบานลายเหี่ยเนาะ ลายอี
บานเต็มดอย
เก็บแบบบ่ต้องหายใจเลย บ่ต้องหยุดหายใจแหม <laughs> มันบ่หายใจเลย
อู้ ไข่นี่แม่ หินเนาะ
เป็นหินแล้วมันก็เป็นดิน
หินก็สิดังขวกๆ พี่น้องก็สิเข็ดแข้ว
ข้างใน
ดอกบานก็หลาย
อู้ ดอกบานหลายแฮง ตั้งแต่เก็บมานี่ได้สองถุงปุ๋ยแล้ว คือดอกบาน
เริ่มหลายแฮง
เริ่มแจ้งแล้วเด้อครับผม
ก็ผุนกระแมน
เก็บ เริ่มแจ้งแล้ว แต่กลางคืนนี่เห็ดสิหาเห็ดง่ายกว่ายามเว็นเด้อพี่น้อง ว่าก็สะท้อนแสงไฟเนาะ
สาดไฟใส่เห็นเลยเนาะ โอ้ มัน
เห็ดหลาย
เปล่า
ปะ ลุ่มบ่
ไปผุนเลย ไปไหนกันไปเข้า
ไปเก็บ
โอ้ ท่านแจงเต็มกระตาละ
พี่น้อง โอ้ย เฮ็ดหลายๆ แต่บ่ได้เฮ็ดหลายๆ ก็ได้เบิ่งเก็บน้อยๆ ใช่ไหม <laughs> ว่าช่วงมาทีแรกมันมืดๆ พี่น้องก็เลยบ่ถ่ายเนาะ ก็เลยเก็บขึ้นมาเลย
ฟ้าวนำแหละ
แต่ยอมรับเลยว่าเห็ดหลายอีหลีพี่น้อง เห็ดหลาย
อู้ เก็บจากคุณเลย
เห็ดเยอะจริงๆ ทั้งเหลืองทั้งขาวพี่น้อง
เหลืองทั้งขาวเลย ก็ออกพร้อมกันเลยเนาะ
นี่ออกหลายๆ ดอยเลย พี่น้องถามว่าป่าใดบ้านใด ผมบ่รู้เด้อพี่น้องว่าป่าใดบ้านใดเนาะ
บ่ฮู้ชื่อ
บ่ฮู้ชื่อบ้านไว้ดอก
แต่ว่าเป็นดอยเป็นหยังก็ขึ้นมาเลยเนาะ
ขึ้นถนน 108 ขึ้นมาโลด เส้น 108 เส้น 108 นี่เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนครับ
ไป เห็นไหวแล้ว
เห็นอยู่ เห็นหน้าขึ้นครับ เหลืองในรูปนี่แหละบอล ดอกนี้ เอาดอกนี้ก่อน ข้างบน ข้างบนนี่ นี่ หลายอีหลี พี่น้องยอมรับเลยว่าเห็ดหลายอีหลี นี่นะครับ ว่ายกจนเยอะจนได้ร้องขอชีวิต
งาม
เยอะจนได้ร้องขอชีวิตครับว่า
ไข่ ไข่ ออกเป็นสายเลย เห็นแต่ขาเพิ่น
เห็น สะดุดหิน หัวใจก็เต้นแฮงครับ
หัวใจเต้นแฮง เห็นเห็ดหลาย
เต้นเร็วกว่าปกติ
เต็มตาเลยค่ะ
ตัวนี้เต็มแล้ว เหลือตัวนี้
ดอกบานหลายหลายเนาะ
แห้งดอกบาน
หลายแฮงอีหลีค่ะ ทั้งเหลืองทั้งขาว ไป เบิ่งแม่ ทั้งบานทั้งตูมทั้งไข่ เออ อันนี้ขาวหน่อย
ขาวออก เหลืองไม่ห้อยนี่ขาวหน่อยพี่น้อง บ่ค่อยใหญ่
งัดยากเนาะ
อีกสองดอกเลย
งามแฮงแท้
เอาเลย เก็บ เก็บ
นอนทำมงๆ เนาะ
นี่สงสิได้พักผ่อนแต่เช้าอยู่
ไป
นี่ห้อยเขาหักไปบักหลาย จงตะโบกเลย ผู้คมกับบางอันก็หักบางอันก็บ่ได้หักเลยครับผม
อุ้ยไข่ โอ้ยเนี่ยมีเห็นแต่เห็ด ทั้งหลังก็มีทั้งหน้าก็มีเอ้า
เอาทางไหนก่อน ทั้งขาวทั้งเหลืองออกสะกันไปเลย
แต่ขาวนี่บ้าน โอ้ยเหลืองนี่บ้านหลายแฮง
ขาวกับบานหลาย
บ้านเป็นหมู่เป็นหมู่เลย อู้ ปัญหาตรงนี้ ดินที่สี่เพิ่นก็งับหงากเนาะ
นี่ไข่นี่สิ พี่
ข้างล่างก็มี อื้อหือ ไข่หน่อยเพิ่น
อู้ ดอกเลย พี่แม่ พี่แม่ ดอกพี่ พี่ เอานี่ครับ
กันแล้วไป นั่น
ล่างดี
ตกดอยจ้อย เออ
ไป นี่สิใส่คู่ใหม่ เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ นี่กัน นี่แทงให้ว่า
ตาที่สองเขาเริ่มทำงานแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ตาแรกเต็มแล้ว ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่
ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่ เก็บอย่างเดียว
แล่น แล่นเก็บ เฮ็ดหลายเนาะ มันต้องฟ้าว เพราะว่าคนก็หลายค่ะ
ดอยหินย่างต้องระวังจะหน่อย นี่ในภูมิใหม่
ไหน
นี่ภูมิใหม่ตัวไหน นี่ภูมินี่นี่นี่
ไหนเนาะโทรมา
โทรมาปลุกตาเช้า
อีสานพาลุย
สารพาลุย
อีสานพาลุยโทรมา ดอกหนึ่ง อุ้ยอุ้ย
ใคร
ใคร
พูดก่อนจะเอาใครตา อันตะกาลง
สับสนกันแล้วคนละทางแล้ว
ใคร
อุ้ยดอกบานอีโพ
ดอกไม้หลายโพด
ไข่ค่ะ ไข่ก็มี กันเห็นไหม บ้านเฮาบ่สามารถเอาไปได้เด้อค่ะเพราะว่าเฮาขึ้นมา สูงเนาะเฮาสิเหลือกเอาแต่จุ่มก่อนมื้อนี้
พี่น้องอย่าเฝ้า
เพราะว่าเพิ่นหนักแหม
อย่าฝ่ายผมหาเห็ดบานให้เด้อพี่น้องผมบ่ทันสะดวกครับผม โอ้ใหญ่เด้อนี่ มันเทื่อเลย
พันหน่อยพันใหญ่เนาะ
ใหญ่ก็ใหญ่ พันน้อยก็น้อยหน่อย
ใหญ่ไหลมาหน่อย
ไปไล่ไปเลย ตัวนี้ขึ้นหน่อย
ปุ่น ออกเลยเนาะ
ออกเลย
ถุงเท้าบ่งาม ออกเป็นสายเลยค่ะ เฮ็ดบ่ถูกฝนงามแฮงเนาะ
ฝนงามแต่ถือฝนบ่เป็นตะเบิง โอ้ ไป ลงไปเลย เออ ขาวหลากอยู่
บ้านพี่น้อง
นี่เราเกินคนแผ่เห็ด งามคู่
นี่ทั้งพีก็มี
ไป
เหลือง ขาว เหลืองขาว
ย่างยาก
ขาวเหลือง
เป็นข่อยย่างยาก
ข่อยย่างเนาะ
ต้องระวัง บ่ย่างมันก็อยู่คุณร่วม เวลาส่วนมากจะเป็นดอยหินนะพี่น้อง แล้วก็สูง แต่กุดยวมที่สาวดิดเขาอยู่มันเป็นดอยหลับๆ ย่างง่าย
นี่สูงสุดแล้ว เศร้าแล้ว
เศร้าแล้ว เศร้าแล้ว
อุ๊ย ดอกหนึ่ง
เก็บมาโลด เก็บสองกะตาอะหยะพี่น้อง
ทั้งเมื่อยทั้งม่วนพี่น้อง เฮ็ดหลายสิก็สู้เอาเนาะ
สู้แล้ว ยามบ่มีก็บ่มีเนาะ ช็อตเด็ดช็อตมัน สี่ยอดกุมาร ผู้ใดฮู้จักสี่ยอดกุมารแสดงว่าอายุหลายแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าเกือบๆ 50 แล้ว ผู้ใดฮู้จักละครเรื่องนี้ ไป ไล่ไปเลย เห็ดหลายอีหลีพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่เก็บเห็ดลงมา อยู่กุดยวมว่าหลาย อันนี้หลายอีก หลายกว่าเนาะ ถ้าจริง
บ้านผู้วือผู้เอ
อยู่กุดยวมก็หลายไปอีกแบบหนึ่ง
มีดอยใหญ่ ขึ้นดอยพี่น้อง ออกกำลังกายแต่เช้าเลย ดินยาวขาศอกแล้ว คนบางคน ปุ่น
ไป ไป เออ จั่งซั้นเอาไว้ละ เอากระตาบังไว้ เดี๋ยวพี่น้องสิเห็น สิว่าคือบ่เก็บเอา สิว่าอะไร
มื้อนี้ขออนุญาตเลือกจุ่ม
เด้อ สวยเลือกได้พี่น้อง
เพราะว่าเฮามาสูง เฮาต้องเอาเน้นๆ เลยเนาะ
เก็บเน้นๆ
ทั้งเหลืองทั้งขาวอยู่นำกัน
สองลอง ตรงนี้แค่นี้นะเป็นดินเนาะ
ทางนี้ก็ดินสูงดีนะ นี่ไข่ ไข่ไข่ไข่ อุ้ย
ตัวนี้ก็หาออกไปเรื่อยๆเด้อครับผม เริ่มหาออกแล้ว
แต่อุ้มใหม่เนาะ อ๋อดอก ห้อยพอเก็บไปแล้ว สามหมดตัวนี้
สาม
โอ้ยเอา ดอกใหญ่จัง ลูกสูง
เก็บออกมาไกล ถึงทางแล้วเด้อพี่น้อง วันนี้ก็สุดยอดความหมานครับผม เบิ่งซองตะกาเต็มอะยะ
ดอกปิดท้าย ท้ายเต็มกระตาเบิด สรุปผลงานกันค่ะพี่น้อง นี่เขาก็หมานแห้ง <laughs> นี่ค่ะได้สองตะกาเนาะค่ะสองกระตาเต็มๆมื้อนี้เฮ็ดออกหลายเนาะ
แม่นเฮ็ดออกหลาย
คนหาก็หลายค่ะ
คนก็หาหลาย
อุ้ยเห็ดดอกบานนี่ดิบานหลายเต็มดอยเลย เฮาก็มื้อนี้เฮาก็เหลือแต่จุ่มๆเนาะเพราะว่า
แม่นครับผม
ไปสูงค่ะแล้วเฮาก็บ่เอาดอกบานเนาะเพราะว่ามันหนักแห้งค่ะ
หนักแห้งดอกบาน
แต่อันนี้อุ้ยหนักค่ะ หลายโลอยู่ค่ะ
ก็เก็บใกล้ๆทางเด้อพี่น้องรถแล่นลื่นๆอยู่ถนน108พี่น้องถามหาพิกัดนี่ครับข้างถนน108ขึ้นมารถ
เฮามาปิดคลิปอยู่นี่เนาะ
แม่นครับ
อยู่ข้างถนน
ข้างถนนนี่ละ
ไป
สุดยอดไปพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ